สวัสดีกลับมาสู่ช่อง Apex Motion Pro วันนี้เรากำลึกไปกับหนึ่งในรถที่อาจจะเป็นความทะเยอทะยานสูงสุดจาก BMW นั่นคือ BMW M9 ปี 2026 ซูเปอร์คาร์ต้นแบบที่ผสานสมรรถนะล้ำอนาคต ดีไซน์เหนือชั้น และเอกลักษณ์ความแรงของตระกูล M ได้อย่างลงตัวรถรุ่นนี้ไม่ได้มาเพื่อเป็นคู่แข่งในตลาดซูเปอร์คาร์เท่านั้นแต่มาเพื่อลอง ยกระดับความหมายของคำว่าซูเปอร์คาร์ใหม่ทั้งหมดเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาไปชมทั้งดีไซน์ภายนอกภายในขุมพลังความเร็วราคา และประสบการณ์โดยรวมที่รถคันนี้ต้องการนำเสนอ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นด้านหน้าคุณจะรู้ทันทีว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว และความดุดันกระจังหน้าแบบไตคู่ถูกปรับให้มีบทบาทด้านอากาศพลศาสตร์มากขึ้นไฟหน้าเลดทรงคม พร้อมลายเส้นไฟสมัยใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนมีชีวิตตัวถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์พันกับสีแดงเข้มผิวมันวาว และเสริมด้วยรายละเอียดสีดำทำให้รถโดดเด่นแบบหรูหราแต่แฝงไว้ด้วยความทรงพลังด้านข้างเผยให้เห็นสัดส่วนซูเปอร์คาร์แบบชัดเจนฝากระโปรง ยาว ห้องโดยสารวางถอยไปด้านหน้า และช่วงท้ายที่พร้อมพุ่งทะยานตลอดเวลา ด้านหลังคือจุดที่ความ aggressive นี้แสดงออกอย่างเต็มที่ไฟท้ายเลดดีไซน์เส้นสายเฉียบเหมือนสายฟ้าตัดกับดิฟฟิวเซอร์ และชุดท่อไอเสียที่เหมือนถูกยกมาจากสนามแข่งทุกองค์ประกอบบอกถึงจุดประสงค์ เรื่องแรงกดอุณหภูมิ และเสถียรภาพของรถกระจกหลังยังออกแบบให้ช่วยจัดทิศทางลมอีก ด้วยทุกอย่างให้ความรู้สึกเหมือนรถจากอนาคต แต่ยังคง DNA ของ BMW อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสาร BMW M9 ปี 2026 มาในธีมความหรูหรา แบบมินิมอลผสมแข่งรถเบาะคนขับให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอกพิทพร้อมจอเรือนไมล์ดิจิทัล ที่ปรับตามโหมดการขับขี่หน้าจอกลางรองรับคำสั่งเสียง และท่าทางพวงมาลัยสไตล์รถแข่งปรับโปรไทป์การตกแต่งผสมทั้งคาร์บอนไฟเบอร์อัลคันทาราหนังพรีเมียมและโลหะขัดด้านคันเกียร์ออกแบบกระทัดรัดและเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล M ทุกสิ่งถูกจัดวางอย่างลงตัว เพื่อการควบคุมที่แม่นยำ ในส่วนของสมรรถนะข้อมูลยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่มีการคาดการณ์ว่าอาจใช้เครื่องยนต์ V8 ไฮบริดหรือระบบไฟฟ้าสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังในช่วง 800 ถึง 1,000 แรงม้า ซึ่งนั่นจะทำให้รถรุ่นนี้ขึ้นมาเทียบชั้นกับ McLaren P1 Porsche 918 และ Ferrari SF90 Stradale ได้แบบสบายๆ อัตราเร่งคาดการณ์อาจอยู่ราวๆ 0 ถึง 100 กมชั่วโมง ใน 2.2 ถึง 2.7 วินาที พร้อมความเร็วสูงสุดอาจแตะเกิน 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงนี่จะเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดที่ BMW เคยสร้างขึ้นมา ด้านราคาแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ถ้ารถคันนี้ถูกผลิตออกมาเป็นรุ่นเรือธงของ BMW M คาดว่าราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณ 10-15 ล้านบาทไทย และอาจไปไกลถึง 20 กว่าล้านถ้ามีรุ่นลิมิเต็ดหรือออปชั่นพิเศษ ถ้า BMW M9 ปี 2026 ได้ออกมาสู่ตลาดจริง ๆ มันจะไม่ได้เป็นแค่ซูเปอร์คาร์อีกคันหนึ่ง แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการของตระกูล M ที่ทั้งเร็วกว่าฉลาดกว่าดุดันกว่า และก้าวล้ำสู่อนาคตมันเป็นรถที่ไม่ได้แค่ทำให้คนมองแต่ทำให้คนหยุดทั้งถนน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า